อ่าว่ายังไงโยมแจ๋วนะ จิตคิดจะไปห้ามได้ยาก
กลับแล้วจ้ะ
<laughs> เอออ่า
ก็ เอาปิ่นโตมาคืนเขา
อ๋อ
ไป
แล้วไม่รับปิ่นโตไปก่อนแล้วไม่กินข้าวก่อน
เก็บ อ๋อ ก็บอกเขาไปแล้ว
เดี๋ยวเอาผลไม้ก่อนก็ได้
ข้างทางมั่งถูกเลยไป
เออเดี๋ยวเอาผลไม้ไป กินผลไม้ก่อนได้
ใช่ไปกินกลางทางมันสะดวกกว่า
เออใช่ใช่
อ่าก็ได้แต่ทีนี้ตอนเช้าๆร้านอาหารก็จะเปิดแล้วเหรอ
เว้ยเปิด
เปิดแล้วใช่ไหม
มีมีบางร้าน search ดูเขาเปิดตั้งแต่หกโมงครึ่ง
อ๋ออย่างนั้นก็สะดวก
แต่เป็น แถวนครปฐมเลยอะค่ะ
อ่า
ก็ไปนี่สักประมาณครึ่งชั่วโมง
อ่าอ่าอ่า อ่า เมื่อวานได้มาคุยกับอาจารย์
ใช่
อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ตรง
ค่ะ
ตรงโรงครัวเนี่ยนะ
ค่ะทั้งสอง
อ๋อได้สมใจโยมอาจารย์เล็กแล้วที่บอกว่าตั้งใจจะมากราบพระอาจารย์ แล้วก็จะมาสนทนาธรรม
ว่าโยม โยมก็เป็นเป็น เป็นสายในกลุ่มของของอาจารย์ใหม่อาจารย์ใหม่รู้จักไหม
อ่า
อ่าไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่
แต่แต่รู้จักกันรู้รู้จักเจอกัน
อ๋อ
สองหนสามหนนะคะ
อ่า
เออพวกเขามาโยมกับโยมมีบารมีมากเลย
อืมใช่
มีเชื้อมีผลงานมาแล้ว ไม่ได้สัมผัสรสชาติของความเป็นรูปเป็นงามเนี่ยก็ถือว่าเริ่มต้นแล้ว ติดตามไม่อยากเป็นการเริ่มผลงานแล้ว อยู่เฉยๆก็ได้ไม่ต้องเฉยๆเพราะว่าทำสติไปก็จะมาอีก
อืม
มาเรื่อยๆเป็นตั้งสติ
สาธุ อ่า
แต่ว่าโยมมาต่างกันด้วยเราเป็นนักบวชมันก็อยู่เป็นสิ่งนี้ประจำแต่โยมอยู่เป็นฆราวาสอยู่บ้าน
อ่า
มีงานทำ คือต้องสลับกันเรียก โยมมีโยมเมียโรคทางโลกเยอะ
อ่าฮะ
อืม
ก็มีงานมีครอบครัว เลยไปตอนนั้นเยอะ
อ่า
เลยไปเป็นสองภาค
อ่า เล็กหลาย
รบได้อะ
ใช่ คือคือในทุกวันนี้ก็ก็เห็นมัน ในเวลาอยู่คนเดียวอะค่ะเขาก็มาได้
ใช่ เรามันพอคุ้นเคยบ้างแล้ว
อ๋อ
อ่า แต่ถ้าเวลาแบบอยู่กับคนอื่นพูดอะไรแบบ
ใช่
มันมันมุ่งไปกับ เรื่องไปกับอะไรไปกับคนอื่น มันไม่ค่อยมากับตัว
ใช่
นานๆทีแบบมันจะมีบ้างค่ะ
อืม
อยู่กับโลกโลก
เออ
ต้องสนใจโลก ไม่ใส่ใจต่อโลก
อ่า
จดจ่อกับโลก ที่เป็นต้องทิ้งตัวทิ้งตัว
ใช่
ที่จะดูเอาโลกด้วย กลับมารู้ตัวด้วยมันมันลำบาก
มันยาก
มันแบ่งเป็นสองภาคมัน
อืม
แต่แบบ เออครั้งแรกที่ที่เล็กเล่าเล็กก็แบบประหลาดใจค่ะไม่ได้ตั้งใจเลยขับรถอะค่ะ
อืม อืม
มันก็รู้ลูกหันไปมาแล้วมีใจจะแบบจะยกเท้าจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จิตมันต้องปลอดโปร่งปลอดโปร่ง
เออ
แล้วก็ของเก่าก็กลับมา ขึ้นมา
ใช่ค่ะแล้วมันมันเป็นแบบตอนเช้าเช้าอย่างเงี้ยออกจากบ้านตั้งแต่ตีห้าครึ่งแล้วแบบคนเดียว
ทำงาน
ไป
แต่ปัญญาจารย์เป็นอย่างท่านบอกว่าอย่ามีอะไรไว้ในใจ
ทั้ง
ว่าปัญญาถ้าเกิดก็เกิดตอนนั้นแหละตอนเราไม่มีอะไรในใจอ่ะ แบบสบายสบาย
จริงๆสังเกตได้นะว่ายิ่งยิ่งมุ่งจะเอาอยากจะรู้อ่ะมันยิ่งฟุ้งอ่ะพระอาจารย์ เป็นไหมคะ มันยิ่งเป็นเหตุให้ฟุ้ง
ใช่เพราะว่าจิตตัวเลขมันไม่มันเมื่อวันมาใช้เขาจิตมันบิดเบี้ยวไปแล้ว
อ่า
จิตมันบิดเบี้ยวไปแล้วมันโดน สนามแทรกเข้าไป จิตมันไม่ซื่อตรงมันไม่เป็นธรรมชาติไม่อ่อนโยนควรในการงาน เป็นธรรมชาติถูกควบคุม ถูกเจนาเข้าไปคุมมัน
พระอาจารย์เราถามหน่อยว่าที่พระอาจารย์เล่าบอกว่าพระอาจารย์เห็นปัจจัยเนี่ย
อืม
อ่า
ผู้ปัจจัยใหม่ที่หลัง พอเห็น ได้นำรูปอยู่ตั้งจุดจุดหนึ่งอ่ะ ปัจจัยก็เริ่มต้นทำงาน
อ่า
อืม
มัน
มันเห็นจิตสั่งจิตสั่งพอขยับปุ๊บต้องมีจิตสั่งก่อนจิตปารภจิตปารภก็ได้
อ่า อ่า
แต่ภาษาภาษาวิปริยัติคือจิตมันสั่งต้องมีจิตสั่งก่อนจึงร่างกายทำงานได้
อ่า
คือจิตคิดจะทำนะจิตคิดจะทำแวบขึ้นมานิดหนึ่งแล้วก็
อ่าอ่า อ่า
ร่างกายก็ทำไป อย่างก็เห็นเป็นเรื่องปกติเลย
แต่ตอนหลังก็เห็นแบบปกตินะพระอาจารย์
เรื่องปกติของมันนะพอปัญญาเกิดมันก็เกิดไปเรื่อยของมันนะ
อ่า
ก็เป็นไปตามลำดับยาชิวกนะชิวก
อ่า
เห็นนามรูปเป็นปัจจัย มีความเกิดมีความดับมีความหมดไปใจก็หมดไป
คือเห็นอย่างเงี้ยว่าเราจะรู้ว่าเออมันมีจิตที่สั่งให้ทำก่อนไอ้กายมันค่อยค่อยทำตามใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ อืม ใช่มันมาจากนามรูปเมื่อไหร่ เราชำนาญทั้งนามทั้งรูป
อ่า
ที่หลังเรา รูปนามทำงานก่อนนามปรารภก่อนแล้วก็รูปทำงานไปตามนั้นมันเห็นทั้งรูปทั้งนามทั้งรูปด้วยจิตสั่งด้วยเห็นจิตสั่งด้วย
อ่า
เห็นนามก่อนว่านามนามมันสั่งหรือนามปรารภ ที่ว่าเริ่มมันเริ่ม
หมายว่า เห็นจิตสั่งแล้วรูปทำรูปทำตามแต่ขณะที่รูปทำตามมันก็มีจิตไปรู้รูป
รูปรูป เออ แค่ก็
รู้รู้
แล้วก็กำหนดตามปกติแต่จิตปรารภก่อนเริ่มเริ่มต้นสตาร์ทก่อน
อ่ากำหนดใช่ค่ะ ค่ะ อืม
ที่จำได้ตอนอยู่อยู่ที่รังสรรค์ที่บางปะกงเฉเชิงเทรา เริ่มเห็นปัจจัย
ใช่
นั่งอยู่บนเตียง มันปวดท้อง
อ่า
ก็จะใจทุกข์ ลุกขึ้นปุ๊บไอ้มันจิตพอจะลุกมันมีจิตสั่งให้ให้ลุก
อืม
ให้ลุก ลุกปุ๊บเข้าเดินไปห้องน้ำ มันสั่งให้ยกมือปลักเอาถูเข้าไปจิตสั่งหมด
อ่า
อืม
พอนั่งถ่ายคราวนี้ลืมหมดแล้วก็บอกว่าไม่มีไม่มีทุกอย่างแล้ว
อืม
ไม่มีปัจจัย นี่ก็เห็นปัจจัยครั้งแรก
อืม เล็กๆก็เป็นนะคะพระอาจารย์บางครั้งอ่ะ
อืม
คือคือเราเดินเข้ามาแล้วอยู่หน้าประตูอ่ะแล้วเรามีความรู้สึกว่ามันต้องผลักอ่ะ
แต่ยัง อืม เออใช่
มันมันต้องดันเข้าไปอ่ะ
อืม
คือปกติเราก็ดันไป
ใช่ใช่
ธรรมดาอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยถ้าเกิดมันทันอะค่ะมันจะรู้ว่าเออมีความรู้สึกอันหนึ่ง
คือสติมัน
คล้ายๆว่าเป็นตัวบอกอะว่าต้อง
ก็เรียก
ต้องต้องดันมันไป
เรียกสติมันคมชัดถึงเราเห็นนามนามสั่งได้อะสติมันคมชัด สติได้รับรับการพัฒนาอบรมจากมันมีความว่องไวจับจับ จับไว ปัญญากล้าปัญญาสติกล้าปัญญาจับไวมันใช้ศัพท์อยู่ สติจับไวปัญญากล้า มันเห็นไม่สร้างความแยบคายความ ความปราณีตของจิต
แล้วของพระอาจารย์นี่เห็นปัจจัยก่อนแล้วค่อยไปเห็นสังขารทุกข์เหรอคะ
เอ๊ะ ปัจจัยมัน จำไม่ได้แล้วสองอย่างนี้ จำไม่ได้กันตอน เมื่อหลายปีผ่านมาแล้ว
เหรอ อืมถ้าตามความเข้าใจเล็กอ่ะ อ่ะอันนี้คิดเองนะ
อืม
แต่ที่พระอาจารย์บอกว่าแต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน
อืม
คือเล็กมีความรู้สึกว่า เมื่อเห็นจิตสั่งเนี้ยแล้วความรู้สึกว่าต้องอ่ะมันจะถี่ขึ้น
อืม อ๋อ
เหมือนมันต้องผลักต้องยก คือแต่ก่อนเนี้ยเล็กถูบ้านอ่ะ
อืม
มากี่รอบกี่รอบคืออยู่บ้านไม่ได้ถูบ้านเองมีแม่บ้านแต่ว่าเวลาวิเวกกี่รอบกี่รอบอ่ะก็ถูไป
อืม อืม
แค่รู้รู้เหตุจำเป็นครั้งแรกครั้งเดียวอะค่ะ
อืมอืม
นอกนั้นมันก็หลุดก็คือถูไปคิดไปฟุ้งไป
อืม
ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ทำจนเสร็จหรือกลับมารู้ตัวก็มีบ้าง
อืม อืม
แต่พอหลังๆอะค่ะอาจารย์เพิ่งเพิ่งคราวที่แล้วกับคราวนี้ค่ะ ที่มันมันเห็นได้บ่อยขึ้นว่าแม้ว่า อ่า เราเลื่อนไม้ไม้ถูไปสุดแขนแล้วอะค่ะไปถึงนิดนึง
อืม อืม
ก็มีความรู้สึกว่า ต้องเอามันกลับมาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อใช่เอาหมดทุกขั้นตอนเลยทุกช็อตเลย
อ่า
ไม่หมดเหตุปัจจัยหมดอืมต้องทำ
แล้ว
แต่ต้องจิตสั่งก่อนร่างกายจะเคลื่อนไหวได้
อ่า
ต้องมีปัจจัยของมัน
เล็กเล็กเล็กเข้าใจว่าการถ้าเราเห็นแบบนี้บ่อยๆอะค่ะ
อืม อืม
ใจเราอะจะรู้สึกเหมือนถูกบังคับอยู่บ่อยๆบ่อย
อืมอ๋อยกไปรวมกันเลยไปรวมไปแยกส่วน
ๆเลยเลยเลยสักวันหนึ่งมันจะมาเป็นสังขารทุกข์ที่พระอาจารย์เล่าของพระอาจารย์
อืม เอ๊ะแต่แต่ความการเข้าใจก่อนมาแต่ทุกข์กับมันเกี่ยวอะไรกับเป็นปัจจัยเลยนะมันคนละเรื่องกัน สังขารทุกข์เกิดจากการว่าเราใส่ใจได้ใส่ใจทุกเหตุผลความจำเป็นได้ได้ถี่หรือได้ได้ลึกซึ้ง ได้ประณีตกว่าเก่าอ่ะของเดิมมันก็ก็รู้เหมือนกัน ความจำเป็นนะแต่ว่ามันไม่ถึงจุดของมันนะอาจารย์เป็นแจ็คจับว่า ท่านใส่ใจทุกข์ไม่ถึงไม่ถึงทุกข์ ใส่ใจทุกข์ยังไม่ถึงทุกข์ เรา
ใช่
ก็เห็นแล้วนะเราก็เห็นหน้าเห็นหน้าแต่ว่าเห็นไหมผลยังไม่มีเลย
ใช่ใช่เล็กเข้าใจ
ถ้าผลมีใจต้องแห้งแล้ง
ค่ะเล็กเล็กเข้าใจที่พระอาจารย์พูดแต่เล็กกำลังพูดถึงเหตุก่อนที่มันจะเข้าถึงสังขารทุกข์อ่ะ
อืม อืม อ๋อ
มันต้องเห็นในความจำเป็นอันนี้
อ๋อ
ไปบ่อยๆบ่อยๆเปล่าค่ะ
อืมอืมอืม
มันถึงจะเป็นเหตุให้เข้าไปถึงสังขารทุกข์ได้
ใช่ใช่ ก็จริงไงว่าความจำเป็นเนี่ยมันก็มีมีมามีมาแล้วแต่มันไม่ถึงจุดของมัน
ใช่ค่ะ
มันไม่ถึงจุดของมันเพราะว่าเมื่อเหมือนกับว่า เรายังตัณหายังอยู่ในอำนาจของตัณหา เราว่าแค่นี้เขาจะเป็นแล้วนะของเรามันก็เปลี่ยนไป แต่เรายังยังไม่ถึงยังไม่ถึงก็ผลยังไม่ปรากฏ
อ่า
ยังไม่มีการเผาลนตัณหาให้เราร้อน ตัณหายังอยู่ได้สบายถ้าทุกแรกอะกิเลสหนังไม่ตลอกเนี่ยท่านจะจับอันเนี้ยกิเลสหนังไม่ตลอกเลย
งั้น อ่า เห็นไปนั่นหรอ
ไอ้ทุกแต่ตัณหายังสบายอยู่ ไอ้ทุกแล้วนะแต่ตัณหายังสบายอยู่ตัณหายังไม่เร่าร้อนแต่ว่ายังยังไม่ถึงจุดของมัน ถ้าก็แยบคายอาจารย์บาเนีย มาเตือน
นั่นเลยค่ะเล็กก็เลยเล็กก็เลยคิดไปเอาว่าถ้าเห็นความจำเป็นบ่อยๆเห็นทุกข์บ่อยๆ
โอ้โหใช่อาจจะใช่ก็ได้
เห็นความจำเป็นต้องบ่อยๆบ่อยๆอ่ะ
เพราะแต่คนมันมีอัตราศัย แต่
ปัญหามันมันมันค่อยๆลดค่อยๆลดอ่ะ
เพราะแต่คนมีอัตราสะสมมาไม่เหมือนไม่เหมือนกันความแยบคายมันต่างกันนิดหน่อย
อ่า
บางคนมามุมนี้บางคนมาอีกมุมหนึ่ง เป็นไปได้
อ่า
คือเราจะไม่ไม่ฟันตรงว่าต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้
อ๋อ
อืมอืม เรื่องอาจารย์แต่คนมันวิจิตจิตคนวิจิต
ค่ะ
จิตวิจิตสั่งสมก็วิจิต
ค่ะ
การดำเนินจิตไปก็วิจิต
อ่า
เป็นไปได้หมด ไอ้กลุ่มของโยมโยมจะมีคนมีความแยบคายมีบารมีมามากที่สุด <laughs> ติดความฟังมา
แต่มีเวลาน้อย
ไม่แต่อาจารย์ใหม่ยังไม่เคยฟังเลยอาจารย์ใหม่ก็ไม่เคยฟัง
อืม
อาจารย์ใหม่ไปเรียกกรอบรมไงช่วยอาจารย์บุญมีอบรมมาหลายที่ อ่ะเดี๋ยวเพลิน
เรากลับเลย งั้นกราบลาเลยนะคะ
อ่า อ่าจิตคิดจะไปห้ามได้อยาก <laughs> ให้เดินทางถึงจุดหมายปลายทางด้วยความปลอดภัย
ก็มีความเจริญในกุศลธรรมทั้งหลายยิ่งขึ้นไป
อ่า
สาธุสาธุสา
ได้ อ่า
ธุ
แล้วอย่าลืมปลดล็อกนะ
แล้วพี่นุช
คนขับรถ <laughs> อย่าลืมปลดล็อกเบรกมือ
ไม่เคยลืม
<laughs> ไม่ลืมนะลืมอะไรก็ไม่ว่า
ค่ะ
ไม่เรียกว่าเป็น
อย่าลืมสติก็แล้วกัน
นี่ว่าเป็นเหมือนว่าเป็นปริศนาธรรม
<laughs>
ขอบพระคุณค่ะ
อ่า แล้วอย่าลืมมาอีกล่ะ ไปแล้วอย่าไปรับ เสร็จธุระแล้วกลับมาปลีกวิเวกต่อ
เรื่องของอาจารย์ยังไม่พิจารณานะ
อย่างไม่รู้โยม
ต้องลง
ก็กำลังลูกติดพัน นะ
อาจารย์พี่นา
นะ อ่ามา
พระอาจารย์จะ
ลูกติดพัน
จะรับขนมหรืออะไรบ้าง
วันนี้ก็ได้คุยด้วยไม่ต้องน้อยใจแล้ว <laughs> เออ
อาจารย์จะรับอาหารแต่โดนดูแล้วมัน
นั่นแหละก็มีไข่อ่ะ
มันทอด
พอได้ไก่ทอดได้เดี๋ยว
ไข่เจียว
นะ นะ แค่นั้นแหละ
แล้วขนมล่ะคะ
ก็มีอะไรปิ้งอะนะ
อ๋อข้าวเหนียวปิ้ง
ไอ้ข้าวเหนียวปิ้งเนี่ย ได้แค่นี้แหละ มากกว่านี้ก็ผลไม้แล้วอ้าว อ้าวแล้วโยมอ้อไปไหนแต่แล้วตัวทินนางวัตเมธานัง <laughs> อ่า อ้าวเหลือเหลือยังยังไม่เหลือเนาะอ่าเดี๋ยวท่านพิจารณาก่อน เออ วันที่โยมอาจารย์เล็กมาผมบอกอาจารย์พูนผลอยู่ เขาดีใจใหญ่เขาบอกเขาอยากจะมากราบ
เนี่ยไม่รู้จักมาก่อนนะอยู่เล็กเนี่ย
เขาไม่เคยรู้จักมาก่อนแต่เขาบอกเขาเคยได้ยิน
กีศัพท์กีศัพท์
อะไรอ่ะ ได้กินเกียรติศักดิ์เกียรติคุณอะไรนี่แหละเขาอยากจะมากราบอยากจะมาสนทนาธรรม
คือถ้าใครผ่านวงการมาก่อนนะเอ้ยผ่านวิวัฒน์ตามมาก่อนต้องต้องยินชื่อผม
เออ นั่นแหละ
ผมชื่อชื่อไว้ที่นั่น
คือเขาเขาบอกอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาอยากจะมากราบเขาบอกเขาไม่รู้จักหรอกแต่เขาอยากจะมากราบก็อยากจะมาสนทนาธรรมอยากมาสอบถามเรื่องวิปัสสนาญาณอะไรเขานี่แหละนะ วันนี้ก็ได้สะใจไปแล้ว นะ เหมือนคนมีอะไรก็เรียกปุพเพ บุพเพสันนิวาส
อืม <laughs> ไม่เรื่องความรักนั่นผมเลย
ไม่ใช่ความรักอย่างเดียวนะแต่เป็นความรักที่
ความคุ้นเคยความคุ้นเคยกัน
ความคุ้นเคยที่เคยอยู่ร่วมกันมาก่อนเคยเป็นมารดาบิดาเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายนะเนี่ยรวมเรียกว่าปุพเพ
โอเค
สันนิวาสนะแต่คนส่วนมากเข้าใจว่าเป็นสามีภรรยา
อดีต ความคุ้นเคยในอดีต
อันนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนอีกหลายส่วนนะ เคยอยู่ร่วมกันมาเคยเป็นพี่เป็นน้องมา เคยเป็นญาติสนิทมิตรสหายกันมานะฮะ โยมนงนุชก็เคยเป็นมาเนี้ยเนี่ยเพราะอาตมารู้จักคนยากถ้าเห็นครั้งแรกนะ แต่ถ้าเห็นแล้วรู้สึกคุ้นเคยแสดงว่าเคยมีปุพเพ
โยมก็รู้จักคนยากค่ะคุ้นเคยกับคนยาก
ปุพเพปุพเพกตปุญญาตาเอ้ยปุพเพสันนิวาส เคยมีร่วมกันมานะ เคยมีปัจจัยร่วมกันมา แล้วก็นึกถึงพระอานนท์เวลาจะบรรลุโสดาบัน ฟังธรรมจากพระ อะไรเนาะปุณณะมันตานีบุตร ฟังธรรมในสำนักพระเจ้าก็ยังไม่ได้บรรลุอะไรแต่พอไปฟังธรรมของพระปุณณะมันตานีบุตรบรรลุโสดาบัน ท่านบอกว่าอดีตเคยเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นลูกศิษย์กันมา
อืมค่ะ
อย่างนี้ แล้วก็เลย ฟังธรรมแล้วก็ได้บรรลุนะฮะ ก็มีเหตุปัจจัยร่วมกันมา